สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมว่ากันว่าครับดาร์วินนูเนซครับได้เล่นเกมสุดท้ายให้หงแดงลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฟุตบอลดีเอนไซเดอร์ครับรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างดาร์วินนูเนซออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนูเนสน่ะมีชื่อบนม้านั่งสำรองครับขณะที่ทีมหงแดงเนี่ย กำลังตามหาประตูชัย เกมที่พบกับเลสเตอร์ครับแต่ก็ไม่ถูกส่งลงนะครับจนท้ายเกมเนี่ยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยจะมายิงประตูชัยให้หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยเชือดหวิวทางด้านเลสเตอร์แล้วก็ชนะไปได้ครับและเขาก็ไม่ได้ลงเล่นเลยตลอดสองเกมหลังสุดที่ผ่านมาด้วยครับซึ่งสื่อเจ้าดังกล่าวเนี่ยเคยเปิดเผยไว้แล้วตอนเดือนมีนาคมนะครับว่านูเนสเนี่ยเป็นผู้เล่นกลุ่มแรกเลยนะครับที่จะออกจากหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ครับขณะกันขณะเดียวกันครับหงแดงลิเวอร์พูลนี่ก็พร้อมผลักดันให้นูเนสย้ายทีมให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะนำศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่เขาด้วยนะครับกองหน้าคนนี้ครับก็ไม่พอใจลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอใหญ่จากอัลฮิลาลนะครับขณะเดียวกันครับอาร์เนอร์สล็อตเองก็ไม่ค่อยประทับใจฟอร์มการเล่นของนูเนสเช่นเดียวกันครับส่งผลให้สล็อตเนี่ยมองข้ามดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มาโดยตลอดครับไม่ถูกส่งลงสนามเลยครับถ้าไม่ขาดจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแหม่ทำให้นูเนสเนี่ยเคืองพอสมควรแล้วนอกจากนี้ครับการที่นูเนสเนี่ยพร้อมจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์ครับก็มีรายงานถึงการวางแผนของลิเวอร์พูลที่จะหาตัวตายตัวแทนซึ่งตอนนี้ก็เล็งไปที่โอเล่วัตกินครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้มองไปที่อเล็กอเล็กซานเดอร์อีซักด้วยนะครับซึ่งอีซักเนี่ยมีค่าตัวที่สูงเกินไปหงแดงไม่น่าจะสู้ไหวครับตอนนี้ก็เลยหันกลับมามองที่โอเล่วัตกินแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าโอเล่วัตกินเนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่หงแดงลิเวอร์พูลทีมเดียวที่ให้ความสนใจครับยังมีทีมอย่างอาร์เซนอลครับแหมมิเกลอาร์เตต้านี่ก็ให้ความสนใจโอเล่วัตกินด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วใครจะอยู่ใครจะไปครับมาลุ้นกันครับสำหรับตัวผมแล้วครับถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญก็ย้ายทีมเถอะครับน้องนูนไปหาทีมอื่นที่มันดีกว่านี้ที่เขาให้ความสำคัญเราที่เขาพร้อมให้โอกาสเราจะดีกว่านะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ